มาถึงวันนี้ครับ ร่วมเวลาประมาณ 15 ปี
15 ปีครับ
ของการเรียนรู้ของการพัฒนาและสร้างผู้คนให้มีอาชีพในประเทศไทย รวมไปถึงลูกค้าของผมที่อยู่ต่างชาติด้วยครับ เขาสามารถที่จะเกิดรายได้เกิดธุรกิจในปัจจัยตัวที่ 5 นะครับ อาชีพอะไรล่ะครับ วันนี้ที่มี cash flow สร้างเงินสดทุกวัน อาชีพอะไรที่เราได้อยู่กับลูกกับเมียกับครอบครัว อาชีพอะไรที่มีตลาดต้องการจากวันนั้น 50 ปีที่แล้ว อีกต่อไปเป็นร้อยกว่าปี เป็นอาชีพที่ตลาดต้องการ และสำคัญยิ่งครับ มีอาชีพอะไรที่สามารถต่อยอดธุรกิจให้เกิด Passive Income ครับ ผมครับอาจารย์อนันยาชรัตน์ครับ วันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างธุรกิจเกี่ยวกับคาร์แคร์ครับ เปิดบริษัท AC Group มาถึงวันนี้ 23 ปี เราเป็นบริษัทที่นำเข้าสินค้า แต่วันนี้ครับผมเข้าใจทุกคนที่ฟังอยู่ครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี 40 ปี 41 เป็นยุคของฟองสบู่แตกใช่ไหมครับ ผมเข้าใจดีครับ เพราะเหตุการณ์นั้นวันนั้นผมก็เคยเป็นเหมือนท่านหลายคน ตอนที่เกิดภาวะวิกฤต ผมเป็นพนักงานคนหนึ่งครับ ตอนที่ถูกให้คัดเลือกออก บางคนถูกไล่ออก บางคนถูกจ้างออก
อืม
นะครับ ในส่วนตัวผมเองครับ โอกาสที่เกิดขึ้นมันมาจากวิกฤตนั่นเองครับ วันที่เขาให้คนออกนะครับ แต่ผมตัดสินใจออกเองครับ ผมได้รับโอกาสจากบริษัทอิเล็กโทรลักซ์ประเทศไทยจำกัดครับ เป็นนักเรียนทุน ผมมาจากวิศวกรครับ สายไฟฟ้ากำลัง เป็นนักเรียนทุนของบริษัทอิเล็กโทรลักซ์ครับ
อืม
แต่ก่อนจะมาอยู่อิเล็กโทรลักซ์นะครับ
เยี่ยม
ผมอยู่ CP เจริญโภคภัณฑ์มาก่อน แต่ผมกำลังแบ่งปันประสบการณ์ให้ทุกคนฟังว่าตัวท่านกับผมเรามีโอกาสที่ไม่ได้แตกต่างกัน
อืม
ผมอาจจะมีโอกาสที่น้อยกว่าท่านด้วยซ้ำไป
เยี่ยมครับ
เป็นคนหนึ่งที่เดินทางมาจากพัทลุงขึ้นมาอยู่กรุงเทพครับ แต่เป้าหมายชัดเจนว่า 1 ขึ้นมาเพื่อเรียนหนังสือครับ 2 ถ้าเกิดผมอยู่กรุงเทพผมเรียนจบ ผมจะไม่เป็นลูกจ้างใครครับ
โอ้โหเยี่ยม
ก็ มายืนอยู่ตรงนี้ครับภายใต้แบรนด์สินค้าของผมชื่อว่า Dali Clean Thailand แล้วมีอีกแบรนด์หนึ่งชื่อว่า A Class Premium เราเป็นสถาบันสอนอาชีพธุรกิจคาร์แคร์ที่มีที่เดียวในประเทศไทย ผมเคยเป็นที่ปรึกษาบริษัทบางจากมหาชนมาเป็นเวลา 7 ปีกว่า และก็ดูแลให้กับหลาย ๆ องค์กรหน่วยงานเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจด้านรถยนต์ครับ วันนี้ครับเพื่อนๆครับ ใครที่สนใจนะครับ วันนี้อยากมีอาชีพ อยากมีธุรกิจนะครับ ที่บอกว่าอยากจะทำคาร์แคร์แต่ความรู้ก็ไม่มีประสบการณ์ก็ไม่ดี แต่อยากทำคาร์แคร์จะเริ่มต้นอย่างไรครับ ทุกคนฟังทางนี้นะครับ ผมมีคอร์สหนึ่งที่ผมทำมาด้วยประสบการณ์ 25 ปีของอยู่ในธุรกิจคาร์แคร์
อืม ว้าว
ผมเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ ที่เริ่มต้นนะครับ จากการที่ไม่มีอะไรพร้อมไม่ต่างอะไรกับท่าน แต่ผมมายืนอยู่ตรงนี้ครับ คอร์สนี้ผมได้ทำด้วยความตั้งใจเรียบเรียงด้วยประสบการณ์ เกิดขึ้นมาแล้วถ้ามองเป็นต้นทุนของผมร่วมเป็นหลัก 6 หลักครับ แต่
โอ้
สำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆนะครับ ที่ดูอยู่ตอนนี้นะ เหตุการณ์จริงเลยนะครับ เพราะอะไรครับท่านมีคนที่ท่านรักจริงไม่จริง แต่เขาอาจจะไม่อยากเป็นเทรนเนอร์ถูกไหมแต่เขารักรถยนต์ เขามีรายจ่ายเกี่ยวกับรถยนต์ดีไหมครับวันนี้ถ้าเราเปลี่ยนจากรายจ่ายของเขาให้มาเป็นรายได้ในสิ่งที่เขารัก
ดีครับ
ในสิ่งที่เขาชอบและในสิ่งที่ตลาดต้องการครับเพราะฉะนั้นวันนี้ความรู้ประสบการณ์ผมได้กลั่นกรองออกมาเป็นวิดีโอเรียนคอร์สผ่าน เพจ Facebook ปิดครับ เรียนคอร์สออนไลน์ผ่านเพจ
อืม เยี่ยมนะครับ
Facebook ปิดครับ ในราคานะครับปกติ 9,900 บาท แต่เพื่อนๆครับ ในฐานะลูกศิษย์อาจารย์ชาญในฐานะผมเป็น
ใช่ครับ
รุ่นเดียวกันวันนี้ครับ สำหรับคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะ20 คนแรกเท่านั้นครับ
เท่าไหร่ครับ
20 คนแรกเท่านั้นครับ ผมให้เพียงนะฮะ 1,900 บาทเท่านั้นครับวันนี้
โอ้โหถูกมากเลยนะครับ มันทั้งชีวิตเป็นหลักเก้าเหลือแค่1,900ครับโอ้โหนะครับอาจารย์เป็นผู้ให้จากแท้จริงผมชื่นชมใจมากครับท่านประสบการณ์มา23
เรียนตลอดชีพครับ
ปีและสร้างธุรกิจเป็นหนึ่งเดียวในไทยหนึ่งเดียวในโลก
ครับ ครับ
ผมเองดีใจและชื่นชมท่านมากนะครับพวกเราครับพวกเราสามารถที่จะ add value และให้ความรู้อาจารย์ชันยินดีให้เป็นเวทีครับใครมีคอร์สดีใครมีสินค้าดีสามารถมาแลกเปลี่ยนได้ฟรีไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวเพราะผมครับอยากให้คุณได้ธุรกิจผมให้อาจารย์นั้นหน่อย
ครับผมจะแชร์สั้นๆ
อาจารย์ครับถ้าใครสนใจให้ทักไปที่ไหนครับ ทักที่ไลน์ไหน
เอาเบอร์ตรงผมเลยฮะ
เบอร์มือถือนะครับ
คือโทรได้ทุกเวลาเลยแต่อาจจะไม่รับตอนนอนหลับนะ
ตอนนี้ให้บอกเบอร์มือถือนะครับเบอร์มือถือเบอร์อะไรครับ
081 635
081อะไรครับ
081 ครับ
081
635
635
9012 ครับ
9012นะครับ
ครับ
อาจารย์ให้เลยครับ 1,900 เฉพาะวันนี้ที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ชาญเท่านั้นโอ้โห เดี๋ยวครับท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันท่านเป็นเจ้าของเองนะครับพูดเก่งอยู่แล้วมีเงินแล้วรวยแล้วแต่ท่านครับยังมาเรียนรู้ไม่ถือว่าตัวเองเป็นน้ำล้นแก้วหรือเก่งแล้วยังมาครับเมื่อกี้อาจารย์ตกเลยเฮ้ยอาจารย์นั้นสมัครด้วยเหรอ
ครับ
<laughs> คนนี้เก่งอยู่แล้วนะครับบอก
ผมอยากจะแชร์สั้นๆครับ
ให้ต่อคนนี้เก่งไม่ให้สมัครแล้วนะครับนี่คือคนเก่งก็เลยเก่งขึ้นคนฉลาดรู้สึกผมครับ
อยากจะแชร์สั้นๆและให้กำลังใจน้องๆสักนิดหนึ่ง
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
โอเคครับ
แชร์ได้ครับ
สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับน้องๆทุกคนในห้องนี้ใช้คำว่าน้องๆแล้วกันนะครับเพื่อนๆ
น้องๆได้ครับ
ก็คือว่าย้อนกลับวันนั้นมาถึงวันนี้เนี่ย12 ปี
ครับ
ผมบอกทุกคนเลยครับว่า สิ่งที่ผมเห็นนะครับ อาจารย์เองนะฮะ ตั้งใจแบบนี้มาตลอดเลย แต่สิ่งที่อาจารย์ไม่เหมือนอะไรรู้ไหมครับที่ทุกคนโชคดีมากๆก็คือ ความรู้ประสบการณ์ความเชี่ยวชาญที่อาจารย์เพิ่มขึ้นเรานึกถึงครับวันที่ผมเรียน ย้อนกลับไปเมื่อ12 ปี
ครับ
ทุกคนนึกภาพนะเหมือนเราตอนเรียนอนุบาลอะนะครับขอโทษถ้าอาจารย์เป็นสอนก็อาจารย์เป็นเด็กป.6 สอนเด็กอนุบาลนะฮะ
ครับใช่ครับ
แต่วันนี้ครับแต่วันนี้12 ปีเนี่ยอาจารย์จบนะครับ super doctor แล้วครับ
ขอบคุณครับครับ
แล้วพวกเรามาเรียนด้วยกันวันนี้
ความรู้ผมเมื่อ 10 ปีก่อนกับตอนนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ครับ
และความรู้วันนี้ครับอีก5ปีข้างหน้าผมจะเพิ่มขึ้นแบบมหาศาลแน่นอนพวกเราโชคดีที่อาจารย์ชันยินดีจะแบ่งปันนะครับขอบคุณอาจารย์นะครับ
ใช่ ใช่ ผม ครับแล้วผมจะบอกทุกคนอีกเรื่องหนึ่งครับอาจารย์
เชิญครับเชิญครับ
จะบอกทุกคนอีกเรื่องหนึ่งว่า ทำไมเมื่อกี้ผมลงทุกหลักสูตรเลย
ลงหมดเลยครับใช่ครับ
พูดจากใจนะจริงๆแล้วผมยกหูอาจารย์นะนอกการเรียนรู้ในห้องนี้เวลานี้นี่ผมยกหูอาจารย์ชาญนะ
ครับ
ซึ่งอาจารย์ชาญเนี่ยคอมมิตกับผมเลย คุณอนันต์เรียนฟรีตลอดชีพฮะเมื่อย้อนกลับไป12ปีผมมีบัตรอยู่บัตรหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับ
อาจารย์บอกว่าเรียนฟรีตลอดชีพเลยแต่ทุกคนสังเกตนะครับผมจะไม่รบกวนอาจารย์เลยผมจะไม่ยกหูขอส่วนลดแม้แต่บาทเดียวเลยครับ ผมจ่ายตามที่เพื่อนจ่ายตามน้องๆจ่ายครับ
ได้หมดเลยใช่ไหม
แล้วผมจะบอกอะไรครับคอร์สตอนที่ผมเรียนเมื่อ12ปีเนี่ยบอกเลยเนื้อหาไม่เข้มข้นเหมือนวันนี้เนื้อหาไม่มีละเอียดหรือว่าได้สาระเหมือนวันนี้
ใช่ แตกต่างสิ้นเชิงครับ
สมัยก่อนเนี่ยผมจ่ายนะครับมากกว่านี้ผมคิดว่าน่าจะ มากกว่านี้ 2-3 เท่านะ
ใช่ครับใช่ครับ
นั่นแหละครับวันนี้ก็เลยแชร์สั้นๆเพื่อนๆครับว่า ในเรื่องของ
วันนี้คุ้มค่ามากครับ
ผมเนี่ยเรียนรู้ชอบเรียนรู้นะเรียนรู้มาเยอะเลย นะครับบางคอร์สนี่ฮะมีแต่น้ำนะแต่จ่าย 4-5 หมื่นนะฮะที่บอกจากใจเลยนะ แล้วที่สำคัญนะนิสัยคนสอนเนี่ย เราจ่ายคอร์สแล้วมันพูดไม่เข้าหูนี่ นะครับ เกตอาจารย์เป็นคนอย่างไรครับวันนี้ก็เลยขอให้กำลังใจทุกคนว่าถ้าเรามีเงินที่จำกัดอยู่แต่อยากเรียนรู้ให้เริ่มต้นจาก100 กว่าบาท มี100 กว่าบาทเก็บเงินนะครับเริ่มไปสู่1,000 กว่าบาท ผมเชื่อว่าอาจารย์ชาญไม่ทิ้งแล้ววันหนึ่งเราค่อยเรียนเป็นหลักหมื่นกว่าบาทนะครับวันนี้ชื่นชมอาจารย์และทีมงานทุกคนชื่นชมทุกๆคนครับขอบคุณครับ
โอ้โห นะครับออกมาจากใจคนที่รวยคนมีเงินเนี่ยเขาไม่ได้มองเป็นเรื่องอุปสรรคใช่ไหมผมให้เรียนฟรียังได้แต่ว่าไม่อยากเรียนฟรีเพราะผมก็พร้อมที่จะจ่ายค่าครูให้อาจารย์ชาญอาจารย์อนันต์ครับท่านเองไม่ใช่แค่ลูกศิษย์ท่านเองไม่ใช่แค่เพื่อนนะครับตอนนี้ครับท่านเองเนี่ยเป็นทีมงานช่วยคน2
ครับ
ล้านคนกับอาจารย์ชาญเรียบร้อยแล้วปรบมือได้ครับเราเพื่อนกันแล้วครับเราจับมือกันในการสร้างสถาบันและถ้าใครตกงานหรือใครครับที่ต้องการรายได้เพิ่มเรื่องของคาแคร์อาจารย์ครับนี่คือของจริงเขาไม่ได้หลอกเพราะครับท่านอยู่มาแล้ว20กว่าปีเป็นของจริงและฝึกคนละ240
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ ครับ ครับ
50รุ่นนะฮะผมชื่นชมมากอาจารย์อนันต์รับพรหน่อยครับรับพรหน่อยรับพรนะครับให้บอกว่าขอชื่นชมรุ่นพี่คนนี้จากใจ3รอบ3
ครับ
2 1
ขอชื่นชมรุ่นพี่คนนี้จากใจ ขอชื่นชมรุ่นพี่คนนี้จากใจ ขอชื่นชมรุ่นพี่คนนี้จากใจ
ท่านเป็นตัวอย่างของคนที่สำเร็จในประเทศไทย
ท่านเป็นตัวอย่างของ